อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ สลามและสวัสดีไปยังนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนเลยนะครับ อ่าวันนี้เรามาเข้าบทเรียนอัลหะดีษกันนะครับอ่าคุณครูจะให้นักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนเนี่ย เปิดหนังสืออิสลามศึกษาของชั้นป ห้า นะครับ บทที่สามในหน้าที่เจ็ดนะครับบทที่สามหน้าที่เจ็ดคุณค่าของการศึกษาครูได้สอนมาแล้วเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่วันนี้คุณครูจะมาให้เป็นบทบัญญัติอัลหะดีษเลยนะครับนักเรียนสามารถฟังอ่านตามครูนะครับ อันมุอาวิดอันมุอาวิยะตบนีอบีซุฟยานรฎิยัลลอฮุอันฮุมะกาล سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين متفق عليه ความหมาย จากท่านมุอาวิยะห์บินอบีซุฟยานรฎิยัลลอฮุอันฮุ กล่าวว่า รฎิยัลลอฮุอันฮุมากล่าวว่า ฉันได้ยินท่านศาสนทูตกล่าวว่า ผู้ใดเมื่ออัลลอฮ์ทรงประสงค์ให้เขาได้รับความดีงามพระองค์จะให้เขามีความเข้าใจในเรื่องศาสนา บันทึกโดยมุตตะฟักุนอะลัย อ่าเรามาฟังคำอธิบายอัลหะดีษกันนะครับนักเรียน จากอัลหะดีษดังกล่าวข้างต้น ท่านศาสนทูตรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้กำชับได้ย้ำย้ำแล้วย้ำอีกให้กับมุสลิมทุกคนเนี่ยมีความเข้าใจในเรื่องศาสนาอิสลาม การได้รับความรู้ในเรื่องของศาสนานั้นถือว่าเป็นความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่จากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เกิดขึ้นต่อผู้ที่พระองค์ทรงรักและทรงประสงค์ ที่จะให้เขาได้รับความดีงามพระองค์อย่างมากมาย อ่านะครับนักเรียน อ่านะครับนักเรียนถือว่าเป็นบุคคลที่โชคดีมากที่สุดเลยนะครับนักเรียนสาอาบุคคลใดที่อัลลอฮ์ทรงประสงค์ให้เขาเนี่ยรู้ในเรื่องศาสนาอิสลามต่างๆถือว่าเป็นความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับดังนั้นเราขอดูทรงปรารถนาให้กับเรา ได้มีฮิดายะห์กับเราเป็นคนคนนั้นนะครับนักเรียน เพราะพระองค์เนี่ยได้ยกฐานะ และระดับให้กับผู้ที่มีความรู้ในเรื่องด้านศาสนา เป็นอย่างยิ่งกับคนที่มีความรู้ในด้านอัลกุรอานคัมภีร์พระคัมภีร์อัลกุรอานของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สุดท้ายนี้คุณครูจะฝากให้กับนักเรียนนะครับ มีอีมานแต่ไม่มีความรู้ด้านอีมาน ก็จะไม่สมบูรณ์ และ มีความรู้ แต่ไม่มีอีมานก็ไม่สมบูรณ์เหมือนกัน หากว่าไม่มีอีมานเช่นกัน นะครับ ดังนั้นพวกเราแสวงหาอีมาน หาพลังเพิ่มพูนในเราจิตใจ ดีที่สุดให้กับนักเรียนวัยนักเรียนวัยพวกเราเนี่ยทุกคนเลย ฝึกหัดอ่าน อัลกุรอานอันประเสริฐ จะนำพาเรา ช่วยเราในวันอาคิเราะห์นะครับ อ่าเดี๋ยวคุณครูจะฝากให้นักเรียนอ่านต่อเลยได้เลยนะครับคำอธิบายอัลฮะดิษ จากตรงนี้จนถึง หน้าที่แปดนะครับ จะมีความอธิบายว่าอย่างไรบ้าง แล้วสัปดาห์หน้าคุณครูก็จะมาทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับคำอธิบายอัลฮะดิษชิ้นนี้เหมือนกันนะครับนักเรียนคนไหนที่พยายามและตั้งใจอ่านคุณครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนจะต้องตอบ คำถามที่ครูจะถามในสัปดาห์หน้าอย่างแน่นอนเลยนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็จะต้องลานักเรียนเพียงเท่า เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดแล้วเจอกันใหม่ในครั้งถัดไปนะครับ สวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์